ดีใจครับที่ว่าผู้ใหญ่นำลูกบ้านมาทำหาความรู้เพิ่มเติมครับ อาศัยมีประสบการณ์ ผมก็ทำแบบนี้แบบนี้แต่ก่อนเคยเห็นเขาทำขาย แต่ไม่เคยเห็นตัวจริงครับ
ฝึกอาชีพวันนี้ก็อยากได้อาชีพเสริม เพิ่มรายได้ เผื่อทำได้นะคะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบ มุกดาหาร บูรณาการความร่วมมือร่วมกับสำนักงานจังหวัดมุกดาหาร โดยงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาฝีมือแรงงาน สร้างงาน สร้างรายได้ ชุมชนเข้มแข็ง กิจกรรมฝึกอบรมแรงงาน พื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางสะรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การฝึกอาชีพเสริมรุ่นที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรผลิตภัณฑ์ปูนปั้นเพื่องานประดับ ระยะเวลาฝึก สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ฝึกอบรม ณ สำนักสงฆ์บางทรายทองคงคาวนาราม หมู่ที่ สิบห้า บ้านบางทรายทอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร
ที่ที่อยากได้โครงการนี้มาเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย โดยบริบทนะครับจะจะกรีดจะกรีดยางทำสวนยางพาราพอว่างเว้นจากสวนยางพาราจะว่างครึ่งวัน ทีนี้อยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เสริมอ่าอย่างน้อยนะครับ ชาวบ้าน ก็ได้ทำใช้เองในชุมชนทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ให้ชาวบ้านเรามีทักษะในการทำงานตกแต่งงานปูนปั้นนะครับ ก็คืออยากจะเน้นให้ชาวบ้านมีความสามัคคีทำเป็นกลุ่ม เพราะว่าในหมู่บ้านยังไม่มีกลุ่มที่ที่ทำแบบนี้เป็นจริงเป็นจังนะครับ อยากจะให้เสริม คุณภาพชีวิตของชาวบ้านขึ้นนะครับ ขอขอบพระคุณที่ได้จัดโครงการดีๆนะครับ มาให้กับชุมชนนะครับ เพื่อที่จะได้ฝึกทักษะฝีมือแรงงานให้กับชาวบ้าน ก็จะได้รวมตัวกันต่อยอดนะครับทำให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ มีรายได้เสริมให้กับชุมชนครับ
มากค่ะที่ได้มาอบรมในงานนี้ค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนเลย เราจะได้มีวิชาติดตัว
ดีใจที่ชาวบ้านเขามาช่วยกันทำแบบนี้ด้วย ต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์
อยากให้มีมาอีกค่ะต่อยอดไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าจะเพิ่มความรู้ไปเรื่อยๆ
การดี พูดดี แนะนำดี
ใจดีค่ะ อาจารย์สอนดีมากเลยค่ะ เราไม่เข้าใจอะไรก็ถามอาจารย์ได้ค่ะ อาจารย์สอนให้ได้ดีเลยค่ะ
ถือว่าทุ่มเทด้านการสอนสุดยอดเลยครับ อยากจะให้ลูกศิษย์ได้จริง ๆ ครับ ขนาด ถึงชั่วโมงที่ ต้องพักแล้วยังไม่พักครับ เอาจนมืดครับ ต่อยาวเลยนะครับ สุดยอดมากครับ เยี่ยมมากเลยครับ
ผลิตภัณฑ์ปูนปั้น เพื่องานประดับ ง่ายนิดเดียว